สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาผมร่วง ผมบางศีรษะล้านหรือว่าผมหงอกก่อนวัยใช้แชมพูตัวไหนไม่เห็นผลไม่ดีขึ้น ผมก็ยังหลุดร่วงเหมือนเดิมแล้วก็ไม่งอกใหม่ด้วยนะคะ มุกแนะนำเป็นแชมพูตัวนี้ได้เลยค่ะสำหรับแชมพูตัวนี้ก็คือแชมพูสระผมของวาริสนะคะ ทุกคนซึ่งภายใน 1 ขวดนี้นะคะ คือเราสระผมเสร็จเราไม่ต้องใช้ครีมนวดผมเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแชมพูสระผม 2 in 1 ค่ะทุกคน และก็ใช้ได้นานใช้ได้คุ้มมากเลยนะคะ ภายใน 1 ขวดนี้นะคะ ใช้ได้นานถึง 2 เดือนเลยค่ะทุกคน เขาจะช่วยเร่งให้ผมเกิดใหม่แล้วก็ลดปัญหาผมหลุดร่วงนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอผมหงอกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งภายในขวดนี้นะคะ คือเขาเป็นแชมพูสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่าจะมีพวกสารเคมีตกค้างบนหนังศีรษะของเรานะคะ และเขาก็จะช่วยในเรื่องของการขจัดรังแคได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยเร่งผมให้ดกดำแล้วก็เงางามนุ่มสลวยด้วยนะคะ ทุกคนคือตัวนี้ใช้ดีแล้วก็ใช้คุ้มมากเลยค่ะมุกแนะนำเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามรายละเอียดสั่งซื้อก็เข้าไปคลิกที่หน้าโปรไฟล์หมูได้เลยนะคะ จะมีลิงก์ไลน์อยู่ตรงนั้นค่ะ